โอเค สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Terraria part ที่สี่กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาสู้บอส King Slime เป็นจำนวนสองตัว โอเค เริ่มกันเลย มันต้องพูดมาเพลง จัดการมัน มันอยู่ทางไหน
มันอยู่ไหนล่ะเพื่อน
มันอยู่ไหนล่ะ
อ้าว
ผมมันอยู่ทางนี้
ไหนไหน ขวาหรือซ้ายโอ้
ขวาขวาขวา ไปอยู่ด้านล่าง โอ้ my god ไปอยู่ด้านล่าง
ถ้าเข้า
ไปอยู่ด้านล่าง
ถ้าเข้าใกล้มันจะตายไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหตี ตีโคตรแรง
อ้าอะ
โอ้โห ใจเย็นนะเฮ้ย ใจเย็นนะเฮ้ย อือหือได้แรงมาด้วย สำหรับ part ที่แล้วผมก็ลืมทิ้งลิงก์ของ AnT_X Gamer TV ไปเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทิ้งให้ด้วยนะฮะ จะจะจะโอ้จะตาย จะตาย โอ้โห จะตายจริงๆด้วย ไม่ได้พูดเล่น โอ้โห จะตาย อย่าโดดนี้สิ เออ โอ้ ไม่เป็นไรฮะ มี slime drop เลือดอยู่ฮะ นั่นนะ อย่าโดดของกูนะเว้ย เดี๋ยวกูคนเก็บของเอง
โอเคเพื่อน
โอ้ my god เดี๋ยวกูจะ last shot มันเอง ไอ้บอลมึงใช้ดาบอะไรฟันมันวะนั่นน่ะ
ดาบไม้
ไอ้หอก มันตีมันเข้าไปวะนั่นน่ะ ย่า
เอ้หุ้ย
โอ้โห
กูบอกแล้วไงว่าอย่ามาเอาของ
ได้ชุดแล้วเพื่อน
โอ้โห กูบอกว่าอย่ามาเอาของ พวกมึงนี่ก็นะ
อ้าว
เฮ้ย กูนี่เซ็งเลย
บ่ได้เอาเด้อ
ใครมันเอามา เฮ้ย
เอาหมวกนินจาไป
กูเลยเซ็งชิบหายเลย เอาเจลมา
นี่เด้
เอามาทิ้งได้อะ
นี่ไงหมวกหมวกนินจา
กูหัวร้อนพวกมึงจริงเนี่ยโอ้โห
หมวกนินจาเนี่ยไม่เอา
เอามา เฮ้ย
เฮ้ยหาย
เอ๋
อ๋อ
ตอนนี้พวกมึงยังมาลาดอีกนะเฮ้ยน่าเบื่อชิบหายเลยพวกมึงเนี่ย มาจัดเลยตัวที่สองจะโดดไปไหน King Slime ใครมันล่อมันไปวะ โอ้โห เออ my god ฟันมัน โอ้ my god เออ รอมันไปบ้านแล้วไอ้บอล รอไปที่บ้านแล้ว โอเคเออ โอเค นี่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
เพื่อนรอแป๊บนะเพื่อน
King Slime
เดี๋ยวกลับไป
โอ้โห มึงไปไหนวะสัตว์
มึงไล่สลามอยู่มึงมา
โอ้
หาย ออน เออโอ้โห โดนตี โดนตี โอ้ my god เออ เฮ้ย พวกสลามเขี้ย เรียบร้อย มึงหยุดเลยนะพวกมึง ใครมันได้ของ เฮ้ย กูบอกแล้วกี่ครั้งแล้วพวกมึงก็ อืมยังคงเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ระเบื่อชิบหายเลย ใครมันได้อะไรไปวะ โอ้ย ระเบื่อ อืม เอาของมาดิวะ ใครมันเอาไป ให้กูรู้นะเว้ย กูเอาพวกมึงเข้ารายการด้วยนี่ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะเนี่ย นานนานนาน ยังอีกยังอีก เร็วๆสิวะ
แมงกองนะ
อืมมันก็ใส่ในของสิ โอเค อืม โอเค มาจบคลิปกันดีกว่าเพื่อน
ต่อไปเพื่อนทำอะไรอีกเพื่อน
เราแค่มาสู้บอส เราจะมาจบคลิปกันหน่อยเดี๋ยว part หน้าเราจะสู้บอสลูกตาเอง มีอยู่อันหนึ่งใช่ไหมปะวะ โอเค
ลืมกด subscribe
อย่าเพิ่งไอ้บ้า เดี๋ยว เดี๋ยวให้กูขี่สลามก่อน
ว้าว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะมายืนใกล้ๆกันหน่อยสิเพื่อน จะเท่ๆมาอยู่ตรงโลโก้สัญลักษณ์กูเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนฮะ จริงๆแล้ว AnT_X Gamer ก็จะเล่นด้วยฮะ แต่ว่าแม่งเพิ่งเข้ามาฮะมึงไม่ต้องเล่นฮะ
รอด้วย รอด้วย <laughs> ปิดด้วย
โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องลากันไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ทัน
กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอ็นเอ็ก